สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์มือถือเอง จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย นี่แหละ วันนี้แหละ ฉันจะออมเงินให้ได้เลย ฉันจะไปบอกพ่อกับแม่ว่า ฉันจะเก็บตังค์ออมเงินซื้อโทรศัพท์เอง ดูสิว่าพวกเขาจะเป็นยังไง เฮ้ยไปบอกพ่อกับแม่ดีกว่า พ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจะลาลาลาแม่จะลาลาลา พ่อแม่ขาวันนี้หนูมีอะไรจะบอกด้วยแหละ พ่อพ่อพ่อมานั่งมานั่งมานั่ง อะไรอีกล่ะลูก พ่อต้องไปทำงาน มานั่งมานั่งมานั่ง มีเรื่องจะมาบอกด้วยล่ะ เรื่องอะไรอีกล่ะ คือวันนี้หนูจะมาบอกพ่อกับแม่ว่า พ่อกับแม่ไม่ต้องซื้อโทรศัพท์มือถือให้หนูแล้วนะคะ เพราะว่าหนูอ่ะ จะเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์เองค่ะ ไม่จำเป็นต้องง้อใคร จะเก็บวันละกี่บาทล่ะลูก มันพออิ่มเหรอ หนูจะเก็บวันละ20 บาท แน่ใจนะว่าลูกจะเก็บตังค์จริงๆน่ะทำไมเหรอคะ พ่อกับแม่ไม่เชื่อใจหนูเหรอคะ เปล่า แม่เห็นตอนเด็กว่าลูกเก็บแล้วตอนเย็นก็จะมาแงะกินขนมมาจ้ะ แม่ก็เลยกลัวจะเป็นอย่างนั้น แล้วจะร้องเอาโทรศัพท์ให้พ่อกับแม่ซื้อให้อ่ะ โอ้ยไม่เป็นอย่างนั้นหรอกค่ะแม่ ตังมาค่ะวันนี้20จะไปหยอดกระปุก อ่ะนี่จ้ะ เย้ขอบคุณครับ 20 บาทหยอดกระปุกหยอดกระปุกหยอดกระปุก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 ชึบ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วหยอดเรียบร้อยแล้ววู้ฉันจะได้โทรศัพท์ใหม่แล้วเว้ย ตอนเย็น ตังค์20 บาทแล้วอยู่ในกระปุก ตังค์20 บาทแล้วอยู่ในกระปุกหิวขนม อดใจไม่ไหวแล้ว ตายแล้วเนี่ย แค่มาซื้อขนมดีกว่าช่างมันเถอะไม่เป็นไร โทรศัพท์ไปเอาไปพรุ่งนี้ก็ได้ ไปไหนนะลูก ไปซื้อขนม เดี๋ยว เฮ้ วันที่50 วันผ่านไปกับการออมเงิน เอ๊ะฉันออมเงินได้กี่บาทแล้วนะ ขึ้นไปดูในกระปุกดีกว่าว่าออมเงินได้กี่บาทแล้วเผื่อฉันจะซื้อ ตั้ง50 บาทแล้วนี่นาใช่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  กึ่ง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  อะไรอ่ะไม่มีสักบาทเลยเหรอฮะ เงินแล้วเงินมันหายไปไหนหมดล่ะ ไปบอกแม่ดีกว่าหรือว่าแม่ขโมยเงินฉันไปซื้อของอย่างอื่นหมดแล้วนี่เนี้ย แม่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  แม่จ๋า แม่ขโมยเงินหนูไปซื้อของอย่างอื่นเหรอคะ แม่ เงินหนูหายไปไหนในกระปุกออมสินนะแม่ตื่นลุกขึ้นมาคุยกันก่อนโอ๊ยอะไรอีกแล้วนี่ฮะ อีหยังอีกละ อะไรอีกลูก เงินลูกที่เก็บไว้อะมันก็อยู่ส่วนของลูก ของแม่ก็คือของแม่ ห้องแม่อยู่ด้านล่าง แม่จะขึ้นไปห้องลูกทำไมล่ะจ๊ะ แม่ไม่เคยขโมยเงินค่ะแล้วเงินหนูมันหายไปไหนแล้วแม่ตั้งหลายบาทแน่ เดี๋ยวที่เอามานี่หายหมดเลยเหรอ ใช่ มันหายไปหมดเลยอะ หรือว่า อุ๊ยหนูลืมไปเลยอะว่าหนูกินขนมวันละ20ไปหยอดกระปุกแล้วหนูก็ไปแคะออกมากิน แล้วมาทาแล้วมาโทษแม่ทำไมล่ะฮะ ห้วยก็รู้อยู่นี่เฮ้หนูลืมค่ะเดี๋ยวไม่แขวนสิลงหลังอย่าเลยนะอย่าให้แม่ซื้อโทรศัพท์ให้นะเข้าใจไหมเก็บเงินซื้อเองเลย อ้าว แม่ใจร้ายอ่ะบอกเองนี่ หวี ไข่ต้นโอ้ย เว้ยแล้วจะมาลงที่ฉันทำไมล่ะทีเนี้ยฉันผิดเหรอ อุ้ยโทรศัพท์ฉันก็ไม่ได้อ่ะกินขนมหมดแล้วว่ะ อุ้ย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดlike กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย